สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แรมจะมาทำที่แบ่งริบบิ้นให้ดูอีกครั้งค่ะ จากกระดาษแข็งก็จะรวมๆของแต่ละบ้านมานะคะ มีหลายอันเลยวันนี้ลองดูเนาะ ก็อันนี้เป็นของบ้านพี่แรมก่อนนะคะ คือจะเป็นรูๆแบบนี้เนาะ ก็เราตัดกระดาษแข็งมานะคะ แล้วก็วัดความกว้างของริบบิ้นนะคะ จะเอาเบอร์อะไรก็ความกว้างเท่าเดิม คือว่าเบอร์สามก็วัดมาเบอร์สามนะคะ เบอร์สองก็เบอร์สอง วัดมาให้ตรงนะคะ แล้วก็วัดให้เป็นช่องช่องเว้นช่องไฟไว้ว่าจะเอาความกว้างเท่าไหร่นะคะ ก็คือว่านี่เป็นตัวอย่างนะ ตรงที่กากบาทนี่คือจะต้องเจาะเป็นรู วิธีเจาะรูนะคะ ก็คือว่า แนะนำให้เจาะขอบในของเส้นนะ เพราะว่าพี่ลองเจาะขอบนอกแล้ว หลวมนะคะ ใช้ไม่ได้ นี่คือการซ่อม ใช้เทปใสแปะไปหลายๆชั้นให้ให้พอดีกับริบบิ้นที่เราจะแบ่ง อันนี้เบอร์สองนะ วิธีการเจาะก็เจาะนี่เลยค่ะ เส้นใน ขออนุญาตดันไปนิดนึง ก็เนี่ยค่ะ ใช้มีดคัตเตอร์ที่ค่อนข้างจะคมหน่อยนะคะ ใช้ปลายเจาะลงไปตรงขอบในนะ แล้วก็กดระวังมือด้วยนะคะ กดแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ค่อยๆกดลงไปนะคะ ความกว้างของของช่องเนี่ยนะคะ ก็เอาแค่พอดีกับใบมีดนะคะ เวลาเรากดลงไปเขาจะได้ไม่เฉยไฉไปทางไหนนะนะคะค่อยๆใจเย็นๆนะคะนะคะ ได้แบบนี้แล้วต้องตรงนี้ค่ะ ก็เจาะไปได้เลย ใช้ใบมีดดันไปได้เลยนะคะอืมนะคะ ก็จะได้รูแบบนี้ ก็อันนี้ตัวอย่างที่เจาะให้ดู จริงๆแล้วเขาใช้แค่สี่ สี่รูก็พอนะ แต่เราจะมาดัดแปลงนิดนึงก็คือว่าเราจะใช้เข็ม เราอย่าไปใช้ใบมีดคัตเตอร์เลยนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะอันตรายเกินไป ถ้าเราไม่ถนัด ก็ร้อยนี่ไปเลยนะคะนี่ค่ะร้อยตามแบบนี้มานะคะ แค่นี้พอนะคะ
ไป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 เข้าห้องเข้าห้อง
พอพอได้แบบนี้แล้วนะคะ
ก่อนไอ้นิ้วหนีไปเยอะ
เสียงคุณย่าบนหลานนะคะ ก็เราใช้ เข็มนะคะ เจาะตรงกลางไปให้ตรงกลางเลยนะคะ กะให้ตรงกลางนะ ถ้าไม่ตรงกลางเขาจะ ไม่เท่ากัน นะคะ เจาะลงไปแบบนี้นะคะ เท่ากันไหมเอ่ย ลอง แล้วก็ดึงเลยนะคะ วางแล้วก็ดึง นะคะ ดึงไป ใช้ความยาวเท่าไหร่ก็ได้นะ แล้วแต่เราเลย แล้วที่สำคัญก็คือว่า จะดึงทีเดียวให้หมดก้อนเลยก็ได้นะ เดี๋ยวลองตัดดูก่อน ตัวป่วนมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เท่ากันไหมเอ่ย เท่ากันนะ ค่ะก็ง่ายขึ้นนะ ผ่านไปแล้ว อันนี้นะคะ ต่อไป อันนี้นะคะ เป็นของ เป็นของบ้านพันนะคะ ของบ้านพันก็ไปดูคลิปเขาได้เลยนะคะ ก็ใช้ได้ดีทีเดียวเลย เพราะว่าลองไปทำเลียนแบบเข้ามาแล้ว <laughs> นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยว วิธีทำไปไปดูของเขาได้เลยนะ เพราะว่าของเขาจะทำละเอียดมากนะคะ ก็ลองดูดูแล้วก็โอเค ใช้ได้เหมือนกัน วิธีการสอดก็สอดไปแบบนี้ จะสอดยากสักนิดหนึ่ง รู้สึกว่าของดิฉันจะทำแน่นไปหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวนะคะ อ๋อไม่แน่นไป นี่ค่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ ของดิฉันจะทำริบบิ้นแบ่งขึ้นแล้วก็แปะไอ้เทปใส่ไว้เพื่อทำ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เครื่องหมายไว้นะคะ ก็ใช้ใบมีดปักเข้าไปนะคะ ให้เขาทะลุมา เห็นชัดไหมเอ่ย แบบนี้นะ แล้วก็ ดึง ของบ้านพันนี่เขาเจ๋งนะคะ ของเขาเท่ากันเป๊ะๆมาก อันเนี้ย ดูนะคะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตดึงไปให้ ให้ยาวก่อนนะ ชุบ นี่ค่ะ เท่ากันไหม เท่านะ อ่า ของเขาเจ๋งนะคะ ขอบอก <laughs> ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ส่วนอีกบ้านหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ แต่พี่ทำอันนี้เสริมเข้ามา แต่จริงๆแล้วไม่ต้องทำเสริมก็ได้ แต่เพื่อความเก๋ไก๋ทำเสริมขึ้นมาก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน เป็นของคล้ายๆจำไม่ผิดจันนายมีนายนะ เก้ามีเก้าโอเคนะ ก็คือว่า อะไรครับ ลบไปหมดแล้ว ตัดกระดาษแบบนี้ กระดาษลังนะคะ แบบนี้มาแผ่นหนึ่งความกว้าง แล้วก็ สองแผ่นแบบนี้ แต่เสริมนิดนึง กระดาษลังเขาจะเป็นร่องๆแบบนี้นะคะ ก็คือความไม่เป๊ะมันจะอยู่แค่ตรงเนี้ย สมมุติว่าเราใส่ริบบิ้นไปเขาอาจจะลอดเข้าไปในอย่างนี้นะคะ วิธีแก้ไขยังไง ใช้ เทปใส่แปะลงไปก็ได้นะคะ แปะลงไปแต่ว่าอย่า ตรงไหนที่แปะกาวนะคะ ก็คือว่าวางไปเขาจะใช้แปะกาวนะ ก็คือวัดความกว้างของ ริบบิ้นก่อน แล้วก็แปะไป แปะกาวไป ก็จะได้มาแบบนี้ นะคะ ก็จะได้มาแบบนี้ นี่ค่ะ เทปใสแปะทีหลังก็ได้ จริงๆแล้วคือว่าแปะกาวไปแล้วก็เอาใช้เทปใสมาแปะร่องตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ก็คือว่าใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถามว่าใช้ได้เหมือนกัน อ้าว เรามาลองกันเลย ว่าใช้ยังไง ก็ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไป จะใช้อันนี้กดช่วยก็ได้ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ กดแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าของเขาเนี่ยเขาใช้เข็ม เข็มหมุด เข็มอะไรก็ได้ ตรงนี้ก็คือว่าจะปักตรงกลาง ปักข้างๆ คือว่าเราจะแบ่งทำหัวเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบ่งเป็นแบบเศษสามส่วนส่วนสี่ เขาเรียกอะไรนะ เศษหนึ่งส่วนสี่ดีกว่าเนาะ เศษหนึ่งส่วนสาม พูดผิดตลอดนะคะ ก็ปักลงไปเลย พูดผิดไม่ต้องไปสนใจนะ ก็เนี่ย เราปักไปให้ตรงกลางนะคะ อ่า ของน้องเขาก็เจ๋งนะ อันนี้นะ อ่า แล้วก็ดึงลงมา เท่ากันไหม แน่ เท่ากันอีกแล้วนะคะ <laughs> อยู่ที่การวัดด้วยนะ เออ อุ้ยข้าวหอมไม่ต้องบางๆมืดแม่ พอได้อย่างนี้แล้ว ชุบ อ่า ต่อไป อย่างที่ เขาเรียกอะไร อย่างที่สามแล้วเนาะ หยุดหยุดมือเอาออกไป มือออกไปเลยไม่ต้องมายุ่ง ต่อไปแบบนี้นะคะอุ้ย อุ้ย แบบนี้ก็คือ คล้ายๆจะเป็นของน้องจอยบ้านน้องจอยเขานะ พี่ไปดูแบบเข้ามา ขออนุญาตนะคะอย่าถือลิขสิทธิ์พี่นะอย่ามาฟ้องพี่นะคะ ก็นี่ค่ะเป็นแบบนี้ ก็วัดแบบนี้ค่ะ วัดแบบนี้ แล้วก็ อันนี้แปะสติกเกอร์ไว้ได้เลยนะเขาเรียกอะไรแปะเทปใส่ไว้ได้เลยนะคะจะได้ไม่ช่องไม่รอดนะ ก็วัดความกว้างของริบบิ้นเหมือนกันแต่อันนี้จะเจ๋งก็คือว่าจะสามารถขยับ อันเดียวสามารถใช้ได้หลายอันหลายแบบก็คือว่าจะเป็นแบบริบบิ้นเบอร์สองเบอร์สามหรือเบอร์อะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย แต่ใช้ไอ้ตัวนี้หนีบช่วย ตัวหนีบนี่ก็คือว่าเราใช้ตัวหนีบที่ ตัวใหญ่ๆหน่อยนะคะความแน่นเขาจะมี มีมีความหนาแน่นมากกว่าคือว่าได้มาตรฐานมากกว่าว่างั้นเถอะ แต่ว่าของน้องเขาจะใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้เข็มก็ได้ได้หมดเลยนะคะ พี่หอมอย่ายุ่งของแม่ได้ไหมลูกอันนี้อ่าลองทำที่แบ่งหัวเป็ดดู เนี่ยค่ะ ก็ลงไปชุบแล้วก็ เรา เจาะเข็มลงไป สมมติว่าเราจะแบ่ง ทำหัวเป็ดนะเจาะไปอย่างนี้นะคะเห็นชัดไหมค่อนข้างจะค่ำแล้วนะ ใช้มือกดอย่างนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ดึง ดึงมานะคะ นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ นะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งก็ได้แบ่งครึ่งก็ทำเหมือนกัน ของแต่ละบ้านเขาเจ๋งกันหมดเลยเราเอามาดัดแปลงใช้เข็มหมุดก็ได้ใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้นะคะ ก็ขออนุญาตแต่ละบ้านด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ทำได้เองเนาะใช้ได้ง่ายๆนะคะ เอาเป็นว่าใช้ได้ชั่วคราวดีกว่าสมมติว่าเราเราเจาะ ไปพังแล้วนะเจาะรูมันเยินแล้วเราก็เปลี่ยนกระดาษได้ใหม่ก็ได้นะแต่เก็บอันนี้ไว้นะคะ ก็โอเคนะขอบคุณของ แต่ละบ้านเลยนะคะแบบต่างๆ คือว่าใครที่มีเวลาทำก็ทำไว้ใช้ได้นะคะตอนนี้มีหมามากวนแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณที่คะ นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ